สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ wansugar Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะเรามาอยู่กันที่ช่อง WANIME นะคะ ก็มีมังงะการ์ตูนดีๆมาฝากค่ะ ก็หวานได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกเนี่ยเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะที่ผ่านมานะคะสำหรับ episode นี้หวานก็จะมาเล่าตอนที่หนึ่งให้ฟังนะคะ ตอนที่หนึ่งชื่อตอนว่ารางวัลแห่งความไว้ใจค่ะพอเปิดเรื่องมานะคะ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้อง มีคนรับใช้แต่งหน้าทาปากให้อยู่นะคะ แล้วก็ผางร้องไห้อยู่ในคฤหาสน์แห่งหนึ่ง ถัดออกไปนะคะ ห้องโถงใหญ่ก็มีผู้ชายวัยกลางคน สวมหน้ากากนั่งอยู่ที่โต๊ะจัดเรียงมากมาย ที่แท้คฤหาสน์ที่ว่านั้นเป็นสถานที่ประมูลค้าทาสนั่นเอง ผู้ชายที่มาที่นี่ล้วนต้องการประมูลเด็กผู้หญิงไปบำเรอความสุขของตัวเอง และแล้วการประมูลก็ผ่านไปจนถึงเด็กสาวหมายเลขเจ็ด เป็นเด็กสาวอายุ สิบสี่ ปี ผมสีเงินตาสีฟ้า ผิวพรรณสวยงาม กรรมการในการประมูลให้ราคาเริ่มต้นที่ สิบ ล้าน ชายแก่ชูป้าย แข่งราคากันเป็นทิวแถวทันใดนั้นเองเด็กสาวผมสีเงินก็ร่ายเวทสะเดาะกุญแจข้อมือออกพร้อมทั้งใช้เวทหล่อรูปร่างโลหะเป็นปืนไลเฟิลออกมายิงชายแก่ที่มาประมูลตายไปทีละคนสองคนมาควิสคอไลเจ้าของงานประมูลรีบเรียกทหารที่มีพลังเวทเข้าขัดขวางหญิงสาวผมเงินทันทีขณะเดียวกันในห้องแต่งตัวเมดผู้ช่วยแต่งตัวก็หยิบกระบองสามท่อนปลายแหลมพับได้ที่ซ่อนไว้ใต้กระโปรงออกมาเก็บกวาดกาดของงานประมูลจนเรียบและปล่อยเด็กผู้หญิงที่ถูกจับมาค้าทาสออกไปจนหมด เด็กสาวผมเงินตาเป็นประกายสีลุ้งเธอรู้ทันทีว่าทหารคนนั้นมีเวทมนต์เหมือนกับเธอเด็กสาวผมสีเงินคนนั้นก็คือเดียวิโคเน่นางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะส่วนเมดผมทองก็คือถาทั้งสองคนช่วยกันเข้าต่อสู้กับทหารพลังเวทเดียใช้เวทแห่งเปลวเพลิงระเบิดกำแพงคฤหาสน์เพื่อขอความช่วยเหลือจากลูกและมาหาที่คุมเชิงอยู่ที่ด้านนอกก่อนหน้านั้นลูกและมาหาได้สืบจนพบความจริงว่ามาควิสคอไลแอบปล้นสะดมหมู่บ้านแล้วก็ลักพาตัวผู้หญิงมาขายให้กับขุนนางในราคาสูงมาควิสคอไลจึงมีความผิดทางอาญาเนื่องด้วยข้อหาโจรกรรมลักพาตัวและค้ามนุษย์ภายใต้คำสั่งของพระราชาและนักฆ่าตระกูลตัวทาเดจึงจำเป็นต้องกำจัดขุนนางชั่วคนนี้ทิ้งซะ ลูกก็ซุ่มยิงปืน sniper นอกคฤหาสน์เข้าหัวศัตรูอย่างจัง และแล้วภาพก็ตัดไปที่ชาติก่อนของลูก เป็นชายแก่นักฆ่ามืออาชีพเลือดเย็น ซุ่มยิง sniper เก็บคนทีละคนตามคำสั่งขององค์กรนักฆ่า หลังจากชายแก่ฆ่าคนหกคนที่องค์กรสั่งแล้ว เขารีบถอนตัวออกจากพื้นที่ทันที โดยไม่สนใจว่าฝ่ายตรงข้ามจะเหลือกี่คน ชายแก่คนนั้นอยู่เพื่อทำตามคำสั่งเท่านั้น โดยไม่สนใจคำว่าเหตุผลหรืออารมณ์ใดๆทั้งสิ้น ฆ่าคนเหมือนกับเดินไปสั่งอาหารแบบปกติ ชายแก่และลูกศิษย์มือสังหารสาวเห็นโดรนล่าสังหาร จึงรีบขับรถออกจากพื้นที่ทันที กองกำลังทหารป้องกันชายแดนตามล่านักฆ่าทั้งสองคน ทหารไล่ตามยิงรถตู้ของชายแก่จนระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่าชายแก่รู้อยู่แล้วว่าโดรนตรวจจับความร้อนด้วยรังสีอินฟราเรด และได้ผูกไกปืนไว้ท้ายรถตู้ ให้ยิงออกให้ปืนยิงออกไปเอง ขณะเดียวกันชายแก่และลูกศิษย์ได้กระโดดออกจากรถตู้ท่ามกลางความมืด ก่อนที่รถตู้จะระเบิดด้วยน้ำมัน ในรถที่ชายแก่เตรียมการเอาไว้หลอกศัตรูเพื่อหลบหนี ชายแก่ถูกเลี้ยงมาโดยองค์กรนักฆ่าแต่เด็ก และถูกสอนวิธีลอบสังหารจนได้เป็นนักฆ่ามืออาชีพระดับหัวแถว ชายแก่ไม่มีความคิดและสนใจอารมณ์เรื่องใดๆ นอกจากคำสั่งขององค์กรเท่านั้น องค์กรเป็นทุกสิ่ง เป็นความภาคภูมิใจของชายแก่ อารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่ทำให้การตัดสินใจของเขาช้าลงในความคิดของชายแก่ จึงเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมี หลังจากเสร็จงานลอบสังหารครั้งนี้ ด้วยอายุที่มากขึ้น ชายแก่ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นนักฆ่าหลังจากจบงาน ชายแก่และลูกศิษย์ได้รับคำสั่งหลังถอนตัวให้ไปเป็นครูฝึกนักฆ่าที่ญี่ปุ่น โดยที่ทางองค์กรจัดตั๋วเครื่องบินและพาสปอร์ตปลอมไว้พร้อมแล้ว ขณะที่ชายแก่นั่งเครื่องบิน เครื่องบินลำที่ชายแก่นั่งเกิดระเบิดขึ้น และมีสำนักข่าวรายงานว่าเครื่องบินลำที่ชายแก่นั่งถูกไฮแจ็คหรือปล้นโดยสลัดอากาศ ชายแก่รู้ได้ทันทีว่านั่นคือคำสั่งเก็บชายแก่โดยองค์กรนักฆ่าหลังจากหมดประโยชน์ ชายแก่รีบวิ่งมาที่ห้องนักบิน เพราะว่านักบินทั้งสองถูกระเบิดที่ฝังไว้ที่ห้องนักบินตายสนิท ชายแก่จึงพยายามบังคับเครื่องบินด้วยตนเอง แต่ความพยายามนั้นไร้ผล เนื่องจากเครื่องบินขับไล่ทางอากาศ ยิงมิสไซล์ใส่เครื่องบินที่ชายแก่อยู่ระเบิด และชายแก่เสียชีวิตทันที จิตไร้สำนึกและวิญญาณของชายแก่หลุดลอยไปกับสายน้ำ ชายแก่เฝ้าถามตัวเองว่าทำไมองค์กรถึงทรยศเขา ทั้งที่เขาจงรักภักดีกับองค์กรมาตลอดชีวิต ทันใดนั้นเอง มีมือลึกลับมาฉุดวิญญาณของชายแก่ขึ้นมา และชายแก่ก็พบว่าตนเองอยู่ในที่ที่ไม่รู้จัก เต็มไปด้วยผึกแก้วสีม่วงสีฟ้างดงาม สายตาของชายแก่เพ่งไปยังบัลลังก์ผลึกแก้ว และพบว่าเทพธิดาเมกุมินั่งอยู่ที่นั่น เทพธิดาเมกุมิได้ให้ทางเลือกกับชายแก่สองทางคือ หนึ่ง กลับไปเกิดเป็นทารกใหม่พร้อมรบความทรงจำ ทางที่สองคือกลับไปเกิดใหม่ แต่มีความทรงจำและประสบการณ์ยังอยู่ แต่มีเงื่อนไขต้องไปอยู่ในโลกของดาบและเวทมนต์เพื่อลอบสังหารผู้กล้า แต่สามารถเป็นตัวของตัวเองทั้งอารมณ์และความรู้สึกได้ จบแล้วนะคะ ตอนที่หนึ่งค่ะ ของเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะคะ เรื่องนี้สนุกค่ะ นี่ก็เป็นตอนที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆใครเคยดูเรื่องนี้บ้างเอ่ย ประทับใจจุดไหนแล้วก็ชอบตัวละครตัวไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามตอนที่สองของเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกต่อไปค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ